เหยียบนะครับปุ๊บกำแล้วก็ยกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหายใจด้วยนะ แปด เก้าอีกทีเดียวสิบ โอเคครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับเราได้ใช้กล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับกล้ามเนื้อสะบักแล้วก็ที่จริงเราค่อนข้างใช้กล้ามเนื้อส่วนบนหลายมัดพร้อมกันนะครับใครที่เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมไปยืดกล้ามเนื้อด้วยนะครับใช้โปรแกรมยืดกล้ามเนื้อที่ได้ใช้พวก upper body นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะกลับมาเล่นโปรแกรมนี้ใหม่แล้วทำได้ดีขึ้นเก่งกล้ามเนื้อได้เก่งขึ้นครับ